สวัสดีครับ นี่คือ TV สามร้อยหกสิบ องศาเที่ยงวันทันเหตุการณ์กับผมธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามการคาดการณ์อากาศสัปดาห์หน้าครับ วันนี้การรายงานการคาดการณ์อากาศสัปดาห์หน้าย้ายมาอยู่ในช่วงเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่าช่วงเย็นจะต้องให้เวลาไปกับกีฬาเอเชียนเกมนะครับดูกันเลยครับผ่านกราฟิกข้อมูลอากาศครอบครัวข่าว 3 วันนี้เป็นวันแรกที่กรมอุตุนิยมวิทยาให้น้ำหนักกับความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมในบริเวณภาคอีสานและภาคเหนือนะครับดันให้ร่องมรสุมหรือร่องฝนนั้นเลื่อนต่ำลงมาอยู่ที่เหนือตอนล่างกลางตอนบนและอีสานล่างครับตอนบนจึงมีฟ้าที่สดใสขึ้นส่วนตอนกลางจึงเจอกับฝนที่ตกหนักในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมาในภาคกลางและกรุงเทพปริมณฑลนะครับสัปดาห์หน้าจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องจับตาอีกว่าความกดอากาศสูงจากจีนนั้นจะดันลงมาอีกหรือไม่และแค่ไหนเพราะว่าจะมีผลให้ร่องมรสุมหรือร่องฝนนั้นเลื่อนต่ำลงไปเรื่อยๆได้นะครับส่วนพรุ่งนี้สถานการณ์ฟ้าฝนจะดีขึ้นเนื่องจากว่าร่องมรสุมจะเบาลงและเลื่อนขึ้นไปข้างบนครับทำให้ต้นสัปดาห์หน้าฝนทั่วไทยจะลดลงอย่างชัดเจนประเทศไทยตอนบนจะมีความเสี่ยงฝนอยู่ในเกณฑ์ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนภาคใต้ฝนจะทรงๆ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งสัปดาห์คลื่นในทะเลสัปดาห์หน้าสงบทั้งสองฝั่งอีกเช่นเดิมเดินทางท่องเที่ยวทางทะเลได้นะครับสรุปพยากรณ์สามร้อยหกสิบองศาครับ ช่วงระวังอันตรายจากฝนตกหนักทั่วไทยจะมีแค่วันนี้พรุ่งนี้เท่านั้นนะครับขณะที่เหนืออีสานขึ้นดอยขึ้นภูเสาร์อาทิตย์นี้อาจได้สัมผัสอากาศที่เย็นลงต่ำกว่า ยี่สิบ องศาด้วยนะครับดูภาพความงามของทะเลหมอกที่เขาค้อเพชรบูรณ์เรียกน้ำย่อยกันก่อนนะครับคุณวิมาลินเวชสวรรค์นักข่าวอากาศทางบ้านส่งผ่านแอป TV สามร้อยหกสิบ องศามาแชร์ให้ชมกันครับสำหรับภาคกลางกรุงเทพเย็นนี้คืนนี้ยังต้องเตรียมรับมือกับฝนที่มีโอกาสตกซ้ำที่เดิมนะครับชาวกรุงเทพระวังรถติดจากฝนตกหนักตอนกลับบ้านในวันศุกร์หรรษาด้วยนะครับ เรามาตามกันต่อช่วงข่าววันใหม่เลยนะครับเพราะนี่คือ ทีวี สามร้อยสิบสามนะครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน